สวัสดีครับผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังเรื่องเขี้ยวเล็บลูกแกะ เมื่อสาวสวยทั้งสองคนจะไปทำงานที่ฟาร์มแต่ดันโดนจับมาบริการชายหนุ่มโดยที่พวกมันไม่รู้เลยว่าพวกเธอทำอะไรได้บ้างแล้วเรื่องราวจะเริ่มไม่ลงเอยเช่นไรก่อนจะไปรับชมสปอยให้กำลังใจเราง่ายๆเพียงให้กดไลค์กดติดตามและเราก็ยังมีหนึ่งช่องทางเลือกที่มีวาร์ปใต้คลิปฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วมารับชมรับฟังผมสปอยได้เลย บริการหา YouTube Premium ของแท้ราคาถูกโดยทีมงาน เอ็น เอฟ Family ดูเพลินจุใจราคาโคตรถูกสมัครง่ายไม่ยุ่งยากไม่มีโฆษณาเข้ามาคั่นสามารถใช้เมลตัวเองได้เลยต่ออายุเมลเดิมได้ทุกเดือนพิเศษแถมฟรี YouTube Music ฟังเพลงกันแบบฟรีๆทีมงานมีประสบการณ์ยาวนานและมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ่ายเพียงเดือนละ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นสนใจ YouTube Premium ราคาถูกสามารถแอดไลน์ไปได้ที่ แอท ห้าศูนย์เก้า แอล เอ ดี เอ็กซ์ อาร์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับหนังเปิดมาที่เคที่หนึ่งในตัวเอกของเรื่องเธอออกมาสนุกสนานกับกลุ่มเพื่อนๆและมีเพื่อนที่สนิทมากที่สุดเธอมีชื่อว่าสโลนหลังจากที่ทุกคนลองสิ่งที่ไม่ดีเพื่อนๆแต่ละคนก็มีอาการแตกต่างกันไปเคที่มักพาสโลนมาที่บ้านอยู่บ่อยครั้งและแม่ก็รู้จักเธอเป็นอย่างดีจู่ๆสโลนก็พูดถึงการไปช้อปปิ้งที่นิวยอร์กและยังถามถึงลุงของเคที่ว่าเขานั้นหล่อหรือเปล่าเธอต้องการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับชายที่มีอายุแต่เคที่นั้นก็ไม่เห็นด้วยขณะนั้นเองแม่ก็ได้โผล่มาเพื่อจะบอกว่าลุงโทรมาหาเขาจะแวะมารับในวันพรุ่งนี้และค้างคืนที่บ้านของเขาหนึ่งคืนจากนั้นจะไปส่งขึ้นรถบัสเพื่อเดินทางไปทำงานที่ฟาร์มออร์แกนิกวันรุ่งขึ้นลุงก็ได้มาถึงตั้งแต่เช้าเคที่ได้บอกลาและสัญญาว่าจะโทรหาพอขึ้นรถมาได้สักพักสโลนก็ได้รู้ว่าลุงนั้นเป็นตำรวจพร้อมกับถามไปตรงๆว่ามีแฟนแล้วหรือยังลุงตอบว่ามีแล้วเมื่อไหร่ที่กลับไปถึงบ้านจะพาไปรู้จักพอมาถึงบ้านเจมม่าที่เป็นภรรยาก็ออกมาต้อนรับพวกเธอเป็นอย่างดีทำให้เคที่ถึงกับแปลกใจตกดึกลุงเจสันก็ได้เข้ามาถามและดูแลพวกเธอเป็นอย่างดีก่อนที่เขานั้นจะขอตัวเข้านอนจากนั้นสโลนก็ให้เคที่เรียกชื่อเฮเธอร์เธอจะใช้ชื่อนี้ในช่วงที่ทำงานอยู่ในฟาร์มส่วนเคที่จะเปลี่ยนเป็นชื่อลิปลี่ทั้งสองจงใจจะเปลี่ยนตัวตนแต่ทว่าจู่ๆเสียงแห่งความสุขก็ได้ดังขึ้นสโลนจึงแอบไปดูวันรุ่งขึ้นลุงเจสันก็ขับรถมาส่งตรงจุดที่ขึ้นรถบัสสโลนต้องการใช้ห้องน้ำจึงเข้ามาขอใช้ในร้านสะดวกซื้อซึ่งสบจังหวะที่ห้องน้ำชำรุดเจ้าของร้านจึงแนะนำให้ไปใช้ห้องน้ำในร้านอาหารฝั่งตรงข้ามแต่ก็ย้ำเตือนว่าอย่าไปทานกาแฟเป็นเด็ดขาดเคที่ได้บอกกับลุงว่าอีกหนึ่งชั่วโมงรถบัสจะมาถึงลุงก็ถามว่าจะให้รอเป็นเพื่อนหรือเปล่าเคที่ตอบไม่เป็นไรและสบจังหวะที่ชายหนุ่มสองคนขับรถผ่านมาพอดีทำให้พวกเธอนั้นรู้สึกตื่นเต้นและเคที่ก็ได้บอกกับลุงว่าถึงฟาร์มเมื่อไหร่จะส่งข้อความไปให้ซึ่งก็ได้ตกลงกันว่าวันนี้จะส่งรูปแอปเปิลในท้ายข้อความและในวันถัดไปจะเปลี่ยนเป็นรูปลูกบอลเพื่อจะได้เช็คว่าเคที่นั้นปลอดภัยพอตกลงกันได้ลุงก็ได้ขอตัวกลับเคที่และสโลนก็ได้มาร้านอาหารตามที่บอก ซึ่งพนักงานก็มีท่าทีแปลกๆแต่เขาก็อนุญาตให้ใช้ห้องน้ำได้และไม่นานนักชายหนุ่มสองคนที่เพิ่งพบกันเมื่อก่อนหน้านี้ก็ได้โผล่เข้ามาพนักงานก็มีท่าทีแปลกๆเข้าไปใหญ่และเดินหนีออกจากจุดนั้นสบจังหวะที่สโลนกลับมาพอดีพวกเขาทั้งหมดจึงได้ไปนั่งคุยกันและได้รู้ว่าเคที่และสโลนกำลังจะไปทำงานที่ฟาร์มออร์แกนิกแต่พวกเธอนั้นก็เลือกจะใช้อีกชื่อหนึ่งที่เตรียมเอาไว้ส่วนฝ่ายชายเสื้อสีฟ้ามีชื่อว่าลูคัสเขามากับพี่ชายที่มีชื่อว่าเจฟพวกเขาเสนอจะขับรถไปส่งที่ฟาร์มแต่เคที่นั้นก็ปฏิเสธพวกเขาจึงรีบขอตัวแต่ทว่าสโลนนั้นดันชอบพวกเขามากๆนั่นทำให้ทั้งสองตกลงจะให้พวกหนุ่มๆนั้นขับรถไปส่งหลังจากเดินทางไปได้สักพักสโลนก็แปลกใจที่เจสขับผ่านทางแยกที่จะไปฟาร์มเจสตอบว่าเขาจงใจและบอกไปว่าถึงแล้วจะรู้เองนั่นทำให้ทั้งสองรู้สึกเริ่มไม่ค่อยดีเจสเลี้ยวลงมายังบ้านของตนเคที่ก็ยิ่งรู้สึกไม่ดีเข้าไปใหญ่แต่ทว่าแม่ของชายหนุ่มทั้งสองก็ได้โผล่เข้ามาต้อนรับและได้ชวนเข้าไปทานอาหารและเครื่องดื่มพวกเธอได้เข้ามาตามคำเชิญขณะที่แม่กำลังเตรียมอาหารเคที่ได้ส่งข้อความไปหาลุงเพื่อให้เขาแน่ใจว่าเธอนั้นปลอดภัยหลังจากที่ทั้งสองได้ทานอาหารและดื่มทันใดนั้นเองสโลนก็รู้สึกเบลอๆจึงรู้ได้ในทันทีว่าโดนวางยาจึงชวนให้เคที่รีบหนีแต่ก็หนีไปได้ไม่ไกลก็ได้ถูกอุ้มกลับมายังบ้านพอรู้สึกตัวอีกทีก็โผล่มาที่กลางป่าซึ่งก็อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ที่มีสีแดงและสีฟ้าทั้งสองต่างตกใจกันมากๆแต่ยังคงตั้งใจจะหนีออกจากที่นี่ขณะที่พวกเธอกำลังตะโกนขอความช่วยเหลือทันใดนั้นเองเจสก็ได้โผล่เข้ามาพร้อมกับบอกว่าถึงจะตะโกนไปก็เปล่าประโยชน์ที่นี่ห่างไกลจากผู้คนเขานำอุปกรณ์ดำรงชีวิตมาให้ไม่ว่าจะเป็นสบู่หรือแชมพูเขาบอกว่ามีน้ำประปาและไฟฟ้าใช้เพื่อจะได้อยู่อาศัยที่นี่ได้หลังจากนั้นหัวหน้าแก๊งก็ได้โผล่มาเขามีชื่อว่าบอริส บอริสได้หยิบมือถือของเคที่มาตรวจเช็คและได้พบว่าลุงเจสันได้ส่งข้อความเข้ามา บอริสได้รู้ความจริงที่ว่าชื่อที่แท้จริงของลิปปี้ก็คือเคที่บอริสได้ส่งข้อความกลับไปคืนโดยใส่แอปเปิลลงท้ายซึ่งเคที่และสโลนก็พยายามจะเอออไปด้วยเพราะด้วยที่บอริสยังไม่รู้โค้ดลับทั้งหมดว่าครั้งต่อไปจะต้องส่งเป็นลูกบอลแต่ทว่าคนที่อ่านดูข้อความดันเป็นภรรยาของลุงและเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรตัดมาที่กลางป่าอีกครั้งเจษได้รับหน้าที่เฝ้าเคที่และสโลนดูเหมือนว่าเขาจะชอบหน้าที่นี้มากๆนะครับจนกระทั่งนายอำเภอได้โผล่เข้ามาพวกเธอดีใจมากและหวังจะขอความช่วยเหลือนายอำเภอมีท่าทีจะช่วยแต่ทว่าเขานั้นดันย้ายฝั่งไปอยู่กับเจสและแท้ที่จริงเขาก็คือลูกค้าของที่นี่พวกเธอพยายามขอร้องลูคาสให้ปล่อยพวกเธอไปซะแต่นายอำเภอก็ได้เลือกเคที่ที่อาศัยอยู่คอนเทนเนอร์สีแดงเคที่ก็เสียใจและนั่นก็ทำให้สโลนโกรธเป็นอย่างมากตัดมาที่ลุงเจสันเขาได้ถามภรรยาถึงข้อความของเคที่ซึ่งลุงก็ได้สงสัยที่หลานของเขายังไม่ได้เปลี่ยนโค้ดลับที่ตั้งเอาไว้ส่วนป่าในตอนนี้ลูกค้าก็ได้เข้ามาเพิ่มซึ่งก็ได้เลือกสโลนที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์สีน้ำเงินเขาชมเชยว่าสโลนสวยและมันก็มากเกินไปก่อนจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้เคที่ที่ได้ยินเสียงก็ได้แต่ทนเพราะไม่สามารถทำอะไรได้เลยตัดมาที่ลุงเจสันที่พยายามติดต่อไปยังฟาร์มออร์แกนิกซึ่งลุงก็ได้ตัดสินใจจะออกตามหาและยกเลิกนัดพ่อกับแม่ส่วนกลางป่าในตอนนี้เเคที่และสโลนจะต้องถูกปิดบังจากลูกค้าที่ใส่หน้ากากหมู เขาได้เลือกสโลนอีกครั้ง นั่นทำให้เคที่รู้สึกแค้นมากๆ ส่วนลุงที่ได้ออกมาตามหาหลานก็ติดต่อที่นายอำเภอ ซึ่งลุงแน่ใจว่าหลานสาวของเขานั้นหายไป นายอำเภอจึงรับปากจะช่วยตามหา ซึ่งบอริสก็ได้รับคำสั่งจากนายอำเภอ จึงได้เข้าไปบอกกับเจสว่าให้จัดการพวกเธอทั้งสองคน เพราะด้วยที่เคที่มีลุงเป็นถึง เอฟ บี ไอ มันจะทำให้เรื่องยุ่งยาก ซึ่งเรื่องนี้ก็เข้าหูเคที่พอดีในตอนนี้ลุงเจสันก็ได้เข้ามาถามโดยตรง และก็ได้คำตอบอย่างชัดเจนว่าเคที่และสโลนออกไปกับชายหนุ่มสองคนที่ใช้รถกระบะคลาสสิกสีฟ้าขาว ซึ่งเขาก็ดูเหมือนจะโล่งใจที่ได้บอกไปแบบนั้น ตัดมาที่กลางป่าเคที่เล่าให้สโลนฟังว่าเธอได้ยินพวกนั้นวางแผนจะจัดการเรา และพวกมันก็ได้มาถึงพอดี ซึ่งก็เป็นหน้าที่ลูกค้าที่ต้องมานั่งเฝ้าพวกเธอ เคที่จึงมีแผนโดยการเข้าหาและหลอกล่อให้ตายใจ ก่อนที่เธอจะจัดการเขาได้ตัดมาที่นายอำเภอที่กำลังจะมารับเคที่และสโลน แต่พอมาถึงก็ไม่พบใคร แถมรถก็ยังถูกขโมยโดยพวกเธอ ระหว่างที่ทั้งสองเดินทางก็ได้พบหญิงสาวทั้งสองคน เคที่ได้จ้องมองไปที่สโลน พร้อมกับเดินไปเลือกอุปกรณ์ที่ร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งการทำแบบนี้ก็เพราะว่าพวกเธอนั้นจะกลับไปหากลุ่มชายที่จับพวกเธอมา ซึ่งคนแรกก็คือบอริส บอริสได้ถูกเล่นงานโดยไม่รู้ตัว จนเขาต้องยอมจ่ายเงินเพื่อหวังจะเอาชีวิตรอด แต่ตัวของเคที่นั้นก็ไม่ลืมที่จะถามถึงชายสวมหน้ากากหมู บอริสก็ไม่กล้าบอก จึงได้ถูกจัดการ ซึ่งลุงที่ตามมาหาบอริสเช่นเดียวกัน ก็ได้ยินเสียง จึงได้เดินเข้ามาดู พอรู้ตัวอีกที รถกระบะสีฟ้าขาวก็ได้ขับออกไปแล้ว หลังจากนั้นไม่นานลุงก็ได้รู้ว่านายอำเภอมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่มันก็สายเกินไป ส่วนหญิงสาวทั้งสองคนที่กำลังตามหาชายสวมหน้ากากหมู จนกระทั่งมาพบที่โบสถ์และจำเขาได้เพราะด้วยรอยสักที่แขน สโลนได้เข้าไปหาด้วยความมั่นใจ เขาจึงได้อ้างถึงพระเจ้า โดยไม่ได้ระแวงเคที่ที่อยู่ด้านหลัง และเขาก็คือรายที่สองตัดมาที่ลุงที่เสียท่าให้กับนายอำเภอ เขาเปิดเพลงให้ดังเพื่อกลบเสียงของลุง และนายอำเภอก็ได้นำหญิงสาวสองคนไปอีกห้องหนึ่ง เขาคิดว่าเป็นเคที่และสโลน แต่มันก็ไม่ใช่ เพราะมันคือแผนของพวกเธอ นายอำเภอได้พลาดท่าจึงได้นำเงินมาเสนอให้ แต่เคที่นั้นก็ไม่สน เธอจะเล่นเกม จนนายอำเภอนั้นได้ถูกจัดการ จากนั้นหญิงสาวทั้งสองคนก็ได้ถูกปล่อยตัว เพื่อมาแก้มัดให้กับลุงเจสัน ลุงเจสันจึงได้ถามหาคนที่ช่วย แต่พวกเธอนั้นก็ไม่ตอบ ตัดกลับมาที่ต้นเรื่อง อย่างแม่ของเจษและลูคาสเคที่และสโลนได้ตามมาแก้แค้น และเจษจะเป็นคนแรกที่แม่จะต้องมอง จากนั้นพวกเธอก็ลากไปอีกจุดหนึ่งที่มีลูคัสอยู่ ลูคัสจะรอดถ้าจัดการแม่ได้ แต่เขาก็ไม่สามารถทำมันได้ จึงได้ถูกจัดการซะแทน แม่จึงหวังนำเงินมาเสนอให้อีก แต่มันก็เปล่าประโยชน์ พวกเธอมีเงินมากพอแล้ว หลังจากวันนั้นเวลาก็ผ่านไปได้ไม่นาน ลุงเจสันได้มารับถึงที่บ้าน พวกเธอเตรียมตัวออกเดินทางไปเที่ยว ตามที่เคยหวังเอาไว้ โดยที่พวกเธอนั้นมีเงินมากมาย จากที่ได้มาจากคนกลุ่มนั้น ซึ่งลุงก็ได้ชมเชยต่อหน้าแม่ประมาณว่าหลานของเขานั้นเป็นคนฉลาดมากๆ และพอมาถึงสนามบินก็ได้มีคนชูป้ายรอรับคนไปทำงานที่ฟาร์มออร์แกนิก และก็ยังมีเหยื่อหลงเชื่ออีกเช่นเคย จากนั้นหนังก็ได้ตัดจบ แล้วทุกคนมีความคิดเห็นกับภาพกับหนังเรื่องนี้สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมสปอยมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ